นี่แหละครับ เฮ็ด ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งครับผม ห่อข้าวประดับดินครับ ผมก็เฮ็ดห้ากระทงครับผม เฮ็ดไปให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ใส่เบิดทุกสิ่งพันอันนะครับ มีปูปลาหน้าเหนียว จักหมูจักเนื้อจักส้มเนื้อหยังนะครับ ปิ้งไว้เฮ็ดไว้ นี่ครับ มีเบิดซุอย่างครับ ทั้งเงินทั้งหยังครับ ใส่ไปเบิดครับ อันนี้ขาดบ่ได้ครับ อันนี้ พิเศษ
ผงวิเศษนะครับน้ำส้มน้ำแจ่ว นี่ครับหน้าตาที่เฮ็ดแล้วแล้วเป็นประมาณนี้ ผมเฮ็ดห้าอันห้ากระทง พวกเทียนพวกนมผลไม้มีเบิดครับผม มะพร้าวใส่เบิดครับ เหลือแต่ก้อยเด็กครับบัดนี้ก้อยเด็กสิก้อยเลยบ่ยาย
กำลังเฮ็ดก้อยดึกครับ ตามมือ มา
เด้มะนาวใส่กับน้ำส้มค่ะลูก เงียดใส่ข้างๆค่ะ
นี่มักนาวครับไว้ให้เพิ่นไปใส่ตำส้มกิน เพิ่นบ่มีมักนาวตำบักหุ่งบักหยังครับ ใส่ทุกวันครับอย่างละห้ากระทง น้ำส้มก็ใส่เลยบ่
ใส่เลยแกะกัดใส่
น้ำส้มครับอันนี้เป็นน้ำส้มใส่ถุง ให้เพิ่นกัดก้นดูดกินเลยครับ โอ้ยเต็มเลย นอนจนบ่ ใส่ ก้อยก่อน นะครับกำลัง ซอยเนื้อนะครับกำลังจะทำก้อยดึกนะครับ
ก้อยเด็กครับให้กลางเว้นมันเป็นก้อยเด็กมันเป็นก้อยเว้นอันนี้ก้อยเด็ก นี่ครับ นั่งหั่นแล้วก็จะก้อยครับ เป็นไรหรอวะ ก็จะก้อยเท่านั้นหรอดงประเดี๋ยวเราก็ใส่ไปแล้ว
สมเนื้อ สมเนื้อครับนี่สมเนื้อวัว ใส่ยางร้านคือเก่าครับ ชีมอยู่บ่
บ่อยากกินก็กิน ใส่ใบตองบ่มกใส่ใบตองไว้
ใส่ใบตองนี่มัดไปพูดเฮากระจังดึงออกเลยนี่ครับกำลัง หลังจากเฮ็ดก้อยดึกแล้วแล้วครับ ตักใส่กระทง ใส่ใบตองหาใบตองให้มันคู่กัน นี่แหละครับก็ห้องก้อยดึก เนาะ ครับพี่น้องกำลังพาพี่พาน้องไป ห่อข้าวนะครับผม นี่ครับรถติดอยู่ครับผม <laughs> ติดตามเบิ่งเด้อครับผม
บุตรีบุตรา ผู้ล่วงลับไปแล้ว ท่านทั้งหลาย จงมาถือเอา
จงมาถือเอา
อาหาร พร้อมข้าวหวาน วัตถุเหล่านี้แล้ว
วัตถุเหล่านี้แล้ว
จงไปสู่สุคติเถิด
จงไปสู่สุคติเถิด สาธุ
อุปกัปปติ
น้ำ
มิตาสิโตเปตานาพุทธจะ
โอ้นี่คือบ่นี่ สาธุ
ไปทางไหนทางไหนมาหมอแบทฮะ
ไป เอานี่น้ำหัวนี่
เออ
นะมันได้ไหม
ไปลอกมาพุ่น
มาได้มาได้ไหมเออ
โอ้ได้บัตรกูอยากออก
ครับก็ในโอกาสแบบนี้ที่พี่แต่น้องมาเฮามาแบบนี้คือปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ที่เขาเจ้าฮ้องว่าฮีต12คอง14หรือว่าข้าวประดับดินนั่นเองครับผม โอ้ รับละ
ต้องยูทูบเบอร์
ต้องยูทูบเบอร์
เอาพ่อแม่เฮาหยุดหาแล้วน้องเฮาไปผูกคนกันวน
เดี๋ยว อืม
โอ้ย
เออมาดิ
เอออยู่นี่แหละเอาเพื่อน เอาไปเอาไว้อีโบอีเวเอ้ย โอ้ข้องเมข้องแสงเขียวเอาเด้อมาเด้อมาหักมาต้อนเอาเด้อ
นะครับพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิไปหน้าธาตุนะครับ ของพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ บัดนี้ เอาผ้าเวนไปวางไว้แล้วครับ นะครับผม ติดตามเบิ่งครับ
คำกำแก้วก็อยู่นี่นี่แล้ว
ยังแซ่บเฮ้ยอีพวกยังแซ่บเฮ้ย
แซ่บๆ ก้อย
มีอย่างนั้นเอาบักหลาบ่ อันนี้เอาบักหลาเข้า
แซ่บนะโหเนาะ ก้อยก็มีก้อยดึกนี่พวก
โอ้ย
เอาอีเบะอันนี้
ลาบ
หาร้าน โอ้
ก้อยดึกหน่อย
เอาเมือ บ่ให้อึดให้อยาก
เดี๋ยวมันเอา
ตั้งทุกข์ให้ยาก เออ มาหับมาต้อนเอา
กันมันเอาดีแน่
เออ ยิ้มบุยๆ อยู่
โอ้
เอาลงมา
เอา อีโพอีเบก็เอานำกันนี่แหละเด้อ โพเบเด้อ เอา โพข้องแสงเขียว เบครอบแสงเขียว เอา มาหับมาต้อนเอาไปกิน มีทุกสิ่งทุกอย่าง
ข้าวซะก่อนนี่ โอ้ ข้าวก่อนโพ
โอ้โห บางทีมันเอาเหล้ามาให้เจ้า
เฮ้ย
ใครมาเนี่ย
แก้วโพกูเด้
แก้วไปเลย
แก้วโพ
โอ้ สิบ่ หนึ่ง สอง สาม บ่ติ สิบ่ หนึ่ง สอง สาม บ่
แก้วไปไหน
ใส่แก้ว
เออ
ก้อยทิ้ง
อยู่อันกิน
น้อยทิ้งวะ เออก้อยนี่ก็เขียดบางนี่เอาไปเอา
มีครบมีสู่อย่าง
เออมีวัตถุสิ่งพัน
มีสู่อัน
แต่แซ่บแค่อยู่แม่งขับเลยกินน้ำเด้อนี่
อีโพ อีโพอีเบะก็เอาน้ำกันนั่นแหละกินน้ำกันนั่นแหละเด้อมา
เป็นแต่แซ่บให้อยู่
ลูกเต้าลูกหลานเหลนโลนมาเป็นสุขุสุคนแล้วนี่ เออ ให้อยู่ดีมีแฮง บ่ให้ไปเฮือนน้อยบ่ให้เฮือนใหญ่ได้บัดนี้อยู่ดีมีแฮงอยู่ใส่กระหับต้อนเอาไป ให้อยู่ดีมีแฮง รักสมรักษาลูกเต้าลูกหลานกันเลย ให้อยากได้นี่
ทำรวยเลย
อันเงินค้ำก็อยู่น้ำนี่เป็นร้อยๆล้านพูดได้นี่
แล้วจุดแล้วจุดอันนี้อยู่
ลูกหลานกูคนมาเห็นหน้าเห็นตาไปเลยเด้อ
อีโบกูฮ่าฮ่าอยู่เลย
โอ้กินนมได้พอเด้อแซ่แค่นี้
กูกินน้ำแน่
ไหนเลยเห็นแล้ว
กูกินกุ้งเจ้าของ กุ้งเด้อคนเด้อ แต่นี่
โอ้แซ่บเลยนี่
โอ้น่าหิ้งกับใบเป็ก
เอากินก้อยได้พอเด้อ
ไปเลยบ่
ก้อยเด้อ
อย่าดื้อหลายบักหูทรงเราอ่ะ
ก้อยเด้อ
อย่าคิดดื้อหลายนะ
ผมไม่ขับเฮ้ยนี่
ครับวันนี้ก็สิได้กินพาเวนนะครับ ที่เฮาเอามาให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นะครับ หรือว่าเป็นเกียรติเป็นการกินข้าว น้ำซ้ำปลานำกันนะครับพี่น้อง ติดตามนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง
มาอยู่น้ำกันนี่ก็ไปเวียนห้องเอาอยู่น้ำห้องปากเฮานี่เจ้าบีกับผู้นั้นซื้อผู้นั้นผู้นี้
ได้เบะแซ่บบ่เบะอิ่มบ่เบะโอ้ยอยู่ห่างกิน
ของน้ำกันเพียงมันสิไปว่าเขาอันบ่ได้วะ บ่แม่นว่าสิ
ขนาด
เอานี่แม่ไฟนี่แม่ มามา มาเลย
อันนี้ก็เบะของใคร
เออไปเลยกินเลยเด้อ เอาแล้ววะ เกมกองกันอ่ะ
เอาถาดออกให้ลุงดำในถาดนี่ ออกให้อ้ายนี่ ใส่กันให้ถาดได้
เออบ่
เทียนให้มันหลายๆเลยให้มันสว่างสวยเลย
มาไปอยู่ไปกินเด้อพอเด้อไปเด้อ
มีข้อแสงเขียวมีข้อแสงเขียว
ก็แกงเขียวแกงเขียว
สีทาลีโคตรเมาเด้อมากินได้ยังไง ไอ้ยา
หลังในเว้นดูทุกคนอย่าไปเวทีกิน
เบิ่งได้โหถ้า ลูกหลานเขาเจ้าบ่มากะปั่นเขาเจ้าหน่อยดิหลายๆก็ได้ อันใดเขาเจ้ามัดเลียวเบิ่งคืนน้ำลายน้ำอุ้มเลือดกับปั่นเขาเจ้าเนี่ย ทางใด ตัวใหญ่กินแล้วบ่
กินแล้วกินแล้ว
ไข่คือบ่ไข่อันนี้ นี่ อันนี้ไข่ให้เรานี่ละ อ้าว นี่ น้ำแดง ทั้งใดแหละหลอดกูก็เอามาอยู่ดิ เอาดิ
โบ
อีโพอีเวนี่
ก้อยเด็กก็มี
คุยก้อยดักปุยปุยอยู่สู
พี่ ทั้งใดนี่นะก้อยนี่นะ
ไปคือก้อยเด้อ
นี่นะก้อยนี่พวกนี้
ก้อยดักก็มีหก
เตะก้อยนี่
โอ้อย่างนี้
โอ้สมมติเลยพอดีก้อยดึกหาไปเอา นี่ ต่อนี่เป๊ะต่อ
ไหนพวกอีน้ำแน่เด้อโบ
โว้โว้ เตะต่อยนะ
ต่อ
ใส่หื้อต่อ
โอ้เสียหู
โอ้ยโอ้ยต่อเอ้ยต่อลูกดำ
อย่าปาก
ต่อเพิ่งก็มี
บอกว่าอย่าเสียงดังเพิ่งก็มีได้จังเห็นบอก
โอ้ย
ผมกินเหยียบนะ
ปันไม่ได้อีโหปันไปแน่
เอา เอาให้พวกอีเบะเนี่ยเอากินแล้วกันนี่
กินน้ำเดียวแล้วโบเอ้ยเบ
แนะนำดิ
ใส่
เบข้องแสงเขียวเบข้องแสงเขียวเอา
อีโห อีเบะ โอ้ยอีเบะ
โอ้แซ่บเฮ้ย
แม่ครับแม่ครับ
กินอะไรนั่นนี่
ไปนี่ขยะไปนี่ไม่ขับไปดู
แม่ครับจักรจันทร์ดูมี ว่า เอา ทำได้
นี่แหละ เอารถทำ
นี่ก็ปูกัน
ได้กระปู โอ้กระปู
กูปูยิง
ขวดเอามาเปรียบกับปูแล้ว นี่นะก้อยเนี่ยกูก้อยใหม่ๆนี่ ผมขนาดนี้
ไปเดี๋ยวกว่า
พอแล้วพอแล้ว
เออกูก้อยเมื่อกี้นะกูก้อยแล้วกู ตอกแล้วกูก็
ไปเนอะ
เออป้าไหม
เออได้อีโหจังไหนคนสิตกน้ำโอ้กะเอาเนาะเอาลำมือได้นี่
ครับไป
มาเลยมาเออได้อีเบะ
โอ้จักรจันทร์ก็มีเอาอีกจักดอกอ่ะ เอามาไปเด้อบัดนี้
เอาจักรจันทร์ก็มีเด้
เออบาดแห้งแห้งขับไข่อยู่วะ
เด้อบ่เด้อเด้อ
ไข่เพิ่นไปจัง
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
จันแม่งขับต่อผึ่งหามาปัดให้กินแล้วมึงอยู่ตั้งหาก เนี่ย
ครับก่อน มาเอาเด้อมันยังข้องแสงเขียวยังข้อง แสงเขียว นายสีฮาลีโคตร
ไปอันบัดนี้กูอยากสูบยาแล้วใครมียาสูบไหม
เออ ไปกินเว้ยเบ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
โอ้สะอ่อนแต่ละปีพอเฮาบ่อยากจักเด้อ
ไอ้บัน
ไป
ดีไม่แห้งเด้อพอเด้อไปเด้อบัดนี้เป็นยังไงรบผลสำเร็จเด้อ
ถ้าแม่นคือ มีเหล้าใส่คือคนเมาย่าน3 ปีก็บ่
เอามาดูยาเนี่ยเอา
ขอบคุณมาก
นี่แหละครับ
ครับสำหรับภารกิจมื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับ
โอ้ใช่เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ